ำยัง
ปากมือนะเต็มเลยนะ
วันแม่นะคะครอบครัวนะคะก็จะพาแม่ไปเที่ยวพักผ่อนนะคะ เพื่อหาความสุขค่ะ แต่สำหรับคุณยายคนนี้นะคะ เธอต้องทำขนมขายเพื่อหาเลี้ยงดูลูกที่พิการค่ะ
นี่จะมาหัวเราะทำไม
คุณยายบอกอีกว่าสำหรับวันแม่ทุกปีนั้น คุณยายจะเห็นครอบครัวอื่น เขาพาแม่ไปเที่ยวพักผ่อนหรือไปกินข้าว แต่สำหรับคุณยายนั้นไม่มีโอกาสบางทีคุณยายเล็กก็ทำให้ใจท้อใจ แต่เมื่อกลับมาบ้านและเห็นหน้าลูกสาวที่พิการ ก็ทำให้คุณยายหายเหนื่อย เพราะลูกสาวของคุณยาย ถึงแม้ว่าเธอจะพิการ แต่ก็จะช่วยงานแม่ทุกอย่างเท่าที่จะทำได้
หยุดจ้ะจ้ะ
ทำให้คุณยายมีแรงฮึดสู้อีกครั้ง
ฮะ
และในวันแม่ปีนี้ยายเล็กก็ไม่ขออะไรมาก ขอเพียงให้ลูกสาวมีความสุขก็เพียงพอแล้ว
ก็ท้อเหมือนกันแต่ก็คิดไปบางทีเห็นคนอื่นเขาวิ่งแต่เราสู้แล้วสู้ดีกว่าเราไม่ได้เป็นอะไรเรายังทำได้เราก็ทำนะจนทำไม่ได้ค่อยว่าอีกทีว่าจะทำยังไงก็คิดอยู่แค่นี้ก็ต้องให้เขามีความเป็นอยู่อย่างนี้มีไปขายของถ้าไปนานก็เป็นห่วงเพราะว่าเดี๋ยวนี้บ้านก็ต้องระวังเรื่องคนเข้ามาในบ้านต้องปิดให้ดีเพราะว่าบางทีเขามารังแกลูกเราที่อยู่คนเดียวเนี่ยก็กลัว
ด้านนางสาวเพียงใจวัชรโพบุตรสาวที่พิการบอกว่าตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมานั้น แม่ของเธอดูแลเธอมาตลอดไม่เคยทอดทิ้ง
ห้าสิบปี
ดังนั้นถ้าเป็นไปได้
อายุห้าสิบปี
สิ่งใดที่เธอพอจะตอบแทนพระคุณแม่ได้ เธอก็จะทำทุกอย่างเพื่อแบ่งเบาภาระของแม่
มันแม่ตลอดก็ข้าวนะ
อยากให้แม่สบายเหมือนแม่คนอื่นไหมคะ อยากค่ะ
แต่ที่ทำไม่ได้ช่วยแม่
หยุดจ้ะจ้ะ
ต้องแบ่งเบาภาระแม่
กินยังไง
เราช่วยพ่อข้าหรือว่าสักพักเนี่ย
ค่ะ
แต่
ถึงแม้ครอบครัวนี้จะไม่ได้มีพร้อมทุกอย่างเหมือนครอบครัวอื่น แต่พวกเขาก็รู้สึกสุขใจเมื่อได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา และถึงแม้จะไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหน แต่การทำกิจกรรมร่วมกัน การดูแลซึ่งกันและกันแค่นี้ ก็เป็นสิ่งผูกพันระหว่างแม่กับลูกแล้ว กนิกาด้วงแพง รายงาน
ถ้าว่าแม่เคยเลวร้ายจนเกินไปนะครับผมเชื่อว่าลูกทุกคนนั้นก็อยากที่จะให้ผู้เป็นแม่นั้นมีความสุขทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ
มามัม
นี่แหละครับที่เรียกกันว่าได้ชื่อว่าแม่และทำหน้าที่แม่ตลอดชีวิตครับ ยังมีคุณแม่อีกท่านหนึ่งนะครับ ถึงวันนี้ท่านอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะครับ ที่จังหวัดเพชรบุรี ทำอาชีพในการปีนต้นตาลที่สูงตั้งงานนี้นะครับ ขึ้นไปเก็บน้ำตาลขึ้นมา แล้วไปขายไปจำหน่าย จนเลี้ยงลูก และก็มี ส่งลูก ครับนี่วัย เจ็ดสิบเจ็ดปีแล้ว
อาจารย์อายุเจ็ดสิบเจ็ด
ปีนขึ้นไปเป้าหมายของเธอก็อยู่ที่ยอดต้นตาลที่สูงเสียดฟ้านั่น
ปีน
จากนั้นเธอก็จะนำน้ำตาลสดที่ได้มา
ไม้ไผ่
นำไปเป็นน้ำตาลโตนด เรียกได้ว่า น้ำตาลโตนดที่คุณยายเชื้อเก็บมาได้นี้ เป็นน้ำตาลโตนดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ คุณยายเชื้อบอกว่าน้ำตาลที่เก็บมาได้มีรสชาติหอมหวานนะครับ ที่ผ่านมาเธอทำอาชีพนี้มาแล้วกว่า สามสิบเจ็ด ปีเกือบสี่เกือบสิบเกือบจะ สี่สิบ ปี และก็มีคนที่ว่าจะเลิกอาชีพนี้นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้คุณยายเอง เจ็ดสิบเจ็ด ปีแล้วแต่ร่างกายยังแข็งแรง อีกทั้งอาชีพทำตาลนั้น เธอบอกว่า
รู้คนง่าย
ก็อาชีพนี้แหละครับ ที่ทำให้เธอสามารถเลี้ยงลูกมาจนโตมีอาชีพมั่นคงได้ถึงห้าคนครับ ทุกๆวันคุณยายเชื้อนะครับ ต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้า หกโมงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยยายเชื้อแกก็จะนำกระบอกตาลและมีดปาดตาลอันเป็นอุปกรณ์หลักสำหรับอาชีพคนขึ้นตาล เตรียมพร้อมไปขึ้นสู่ต้นตาลขึ้นสู่ยอดตาลแล้วก็เก็บน้ำตาลมา ทำอย่างนี้มาเป็นกิจวัตรประจำวัน
ให้พ่อมันดู
ทุกๆปี สามสิบเจ็ด ปี เชื่อไหมครับว่าลูกๆของคุณยายเชื้อพยายามห้ามไม่ให้คุณแม่ขึ้นต้นตาล แต่คุณยายเชื้อไม่ยอม เธอบอกว่ามันเป็นความเคยชิน
เก่งด้วยยาย
ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นความเคยชินนะครับ เป็นอาชีพที่เคยทำมาก่อน และคุณยายก็มักจะบอกว่าก็อาชีพนี้แหละที่สามารถเลี้ยงลูกส่งลูกเรียนได้จนจบปริญญาตรีจนจบการศึกษามาถึงห้าคน เป็นอาชีพที่เธอรักครับ ท้ายสุด
เขาแขวนไว้ไงกระบอก
คนเป็นลูกก็ต้องยอมแพ้ครับ ก็ต้องยอมให้คุณยายเชื้อทำอาชีพนี้ต่อไป เจ็ดสิบเจ็ด ปีแล้วไม่น่าเชื่อนะครับว่ายังสามารถปีนต้นตาลแบบนี้ได้ นายสมชายดีนุชซึ่งเป็นบุตรชายของยายเชื้อบอกว่าแม่นั้นชอบขึ้นต้นตาลมาก และก็ขึ้นเป็นกิจวัตรประจำวัน เป็นอาชีพที่แม่รักมาก พี่น้องห้ามปรามแล้ว ก็
จะเอาน้ำตาลไปไหน
ก็ก็ไม่ยอมนะครับ เพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายขึ้น ทุกวันนี้นะครับ ทุ่งนาป่าตาลเป็นที่ชื่นชอบของยายเชื้อมาก เอาบรรดาลูกๆรวมถึงคุณยายเชื้อเนี่ย
ยายระวังยาย
มีความชื่นชอบกับอาชีพนี้ ก็เลยได้มีการปรับสภาพพื้นที่นาให้เป็นสถานที่ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับอาชีพของคนทำตาล และการทำน้ำตาลโตนด โดยมีลูกๆ และก็คือคุณแม่ก็คือคุณยายเชื้อคนนี้นะครับ เป็นวิทยากรในการบรรยาย และสาธิตวิธีการทำตาล ที่เรียกกันว่าทำน้ำตาลโตนดเมืองเพชรให้กับผู้สนใจได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้
น้ำตาลเมือง
แต่ขณะนี้คุณยายเชื้อท่านนี้ได้มีการทำวิชาการขึ้นตาลและการทำน้ำตาลโตนดให้กับลูกหลาน ถือว่าอาชีพทำตาลเป็นอาชีพที่สามารถ
ตัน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 
เลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้ ให้สังคมมาเป็นผู้นำ
ตัน ตัน ตัน
ตัง
ข้าวมากินตาก่อน พอเคี่ยวเสร็จสับแล้วก็นี่เขาเลยได้ ทำเป็นตอน ทาโคนทายาก
เตะเตะ
พอ
ตังตัง
วันนี้เนื่องในโอกาสวันแม่นะครับขอให้ผู้เป็นแม่ทุกคนมีความสุขยิ่งขึ้นในวันนี้ครับ
อืม
วันนี้หมดเวลาเรียบร้อยแล้วครับทีมงานขอลาแค่นี้
โอเค แล้วตี
ยายจะตี
ดื้อลูกอ่ะ
ไอ้จอยไม่ขาด
ไอ้ยี่จมูกจะนั่นหมดแล้ว เอาตานี่มาลูกมา เอาตานี่มา
ไอ้จ้อยขาดหรือเปล่าลูกเจ๊ลูก ลูกหลานที่ที่ตกไป แฝง
ก็หมดวันหมดคืนอีกแล้ว
ขึ้นมา กดเกียร์ขึ้นมา ผลัก ดันขึ้นมา น้องขิงดันขึ้นมา
การชอบอีก
ผลักมาข้างหน้า ข้างหน้าลูก
ออกมาติดบอล
ผลักมาข้างหน้า อ่ะ
ไปเลย
มาผลักมาข้างหน้าเลย
โบสจับหัวเล่นงานด้วยการใช้เข่า เดะฮะ เวียงเข้ามาที่มุมแล้วก็จับยกมา back body drop ซะ เข้ามาเตะหน้าท้องก็เป็นนิ่งฮิวคิก ได้ เตะ สองได้แค่สอง ไปไปก่อนจับ เหวี่ยงไปเด้งเชือก เด้งเชือกแล้วก็ เหวี่ยงมา จับ